ลุกเลยเร็ว
อะไร
ลุก
อะไรอยู่ดีๆก็มาให้ลุกเจ้าที่ทำอะไรเนี่ย
เจ้าที่
เจ้าที่
เจ้าค่ะ
เจ้าที่ทำอะไร
แต่งงาน
ฮะ เจ้าที่แต่งงาน แกเหรอน่าจะแต่งงาน โอ้แกส่องกระจกบ้างหรือเปล่าหนวดแกเพิ่งขึ้นประหลอมประแหลม
รู้ดีกระหม่อมฉันเนี่ยแข็งแล้ว
อะไรแข็ง
หนวดกระหม่อมฉันแข็งแล้วมีพระองค์อะไรประหลอมประแหลมอยู่
อย่ามารู้ดีนะ
นี่คือว่าพระองค์หม่อมฉันไม่ได้แต่งพระองค์อะไรแต่ง
สรุปแล้วข้าพเจ้าแต่ง
ใช่
แล้วจะไปแต่งกับใคร
แต่งกับองค์หญิงที่ลาวัน
แต่งกับที่ลาวัน
เจ้าค่ะ
แกจะบ้าได้ไง
ไม่ได้บ้าเป็นเบาหวาน
เสียงคำไม่ตกป้า
ตกป้าก็แขนหักสิพระเจ้าค่ะ
แล้วตกไปนู่นเลย
ตกทำไมคนไม่ใช่ลูกวอลเล่
พอได้แล้ว สรุปแล้วน่ะ ใครแต่งข้าพเจ้าแต่งกับพี่ราวัน แล้วพี่ราวันจะมีจิตใจมาแต่งกับข้าพเจ้าได้ยังไงล่ะ
มันไม่ได้แต่งจริงพระเจ้าค่ะเราแต่งกันหลอก
แต่งหลอกๆเหรอ แต่งหลอกๆยังไงข้าพเจ้าไม่เคย
ก็แต่งหลอกๆก็พอรถน้ำสังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องส่งตัวขึ้นหอได้ก็หมอฉันไกลมาช่วยในช่วยปิดประตูหน้าต่างเหลือพระองค์กับองค์หญิงที่ลาวันสองพระองค์จะทำอะไรก็เรื่องของพระองค์เลย
อยู่สองต่อสองทำยังไงอะไม่เป็นว่ะ
อยู่สองต่อสองก็รวบเลยไง
รวบเลย แล้วรวบยังไงอะไม่เคยว่ะ
ก็รวบแบบเนี้ย
รวบอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยนะ
ได้
อ๋อได้
พ่อ
มาเลยครับตอนนี้บางช่อ
พ่อ
แต่งหลอกๆแน่นะบางช่อ
เชิญองค์หญิงประทับข้างบนเลยพระเจ้าค่ะ เฮ้ยเรียบร้อยแล้ว เอาสั่งมาดิ เอาสั่งมาไป นั่งชิดๆพระเจ้าค่ะจะได้ถ่ายรูปไง นั่งชิดๆกันชิดๆกัน
ก็เดี๋ยวถ่ายรูปคู่มาเป็นข้าวเหนียวเนื้อเลย
ข้าวเหนียวเนื้อยังไงพระเจ้าค่ะ
ก็
ให้นั่งใกล้มากเดี๋ยวฟันก็เฉาะหน้าอีก
เนื้อเค็ม
ไม่น่าคู่กันเลยเนาะ
ขาดเหลืออะไรบ้าง
สัง
พิธีอะไรพร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพระสัง อ่ะเดี๋ยวมา
มึงเอาไปเอามาดิ
มึงก็ไปเอามันสิ
มึงอ่ะ
มึงนั่นแหละ
กูไม่ไปแล้วกูเหนื่อยแล้วไม่สบาย
ไม่สบายเหมือนกันปวดหัวเนี่ยเดินไปเดินมาหลายรอบแล้วเนี่ย ไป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 เต๋าไป
มึงเอาไปมั่งที่โอ้โหไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยนี่กูใครวะ
จริงผู้หญิงแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยมึงอ่ะ
นี่กูใครเนี่ย
ฮะ ทำไมล่ะมึงใคร
พระเอก ไม่ตลกเฮ้ย ตีกันแล้ว
โอ้โหจะยุบยั่งยืนไหม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวตีกันแล้วเร็ว
จะตีกันทีพระเจ้าค่ะ เออ
ไปเอามา
มึงเอาไปเอามาไป
ไม่เอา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 
กูก็ไม่ไปนะกูเหนื่อยกูปวดหัวหัวไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย
สงสัยคู่นั้นจะได้คนตรงไปเหมือนกันมั้ง
นะครับ
เอ้ย มาทำงาน
ก็คุยไปติกกูนั่งหาแดกกูได้
มานั่งเบิ่งอะไรแล้วมึงจะซื้อที่วัดเขาไง
เอามึงเล่นได้มึงก็เล่นกันไปดิเออก็มึงเล่นได้สองคนก็เล่นกันไป
มึง
นั่งเฉยๆ
มาได้แหมจะไปน้อยใจว่ะเอาสั่งมาไปใช้หน่อย
ไปไป
ก็มึงเล่นได้มึงก็เหนื่อยกันแล้วสิเหนื่อย
ก็กูเหนื่อยแล้วเนี่ยเดิน
พอเหนื่อยกันแล้วก็มาใช้กู
ทำหน่อยไม่ได้ไง
เอามึงก็เล่นกันได้มึงก็เล่นไปดิ
มึงก็เล่นมึงก็
แล้วฉากสองฉากเมื่อกี้มึงไม่ให้กูพูด
ช่วยนี่ก็เห็นมึงออกมาแล้วว่ามึงไม่เล่นมึงไม่เล่นมึงก็อยู่ข้างในดิมึงออกมาใหม่อ่ะ
ก็กูออกมานั่งรับค่าตัวเฉยๆไง
เออไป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 เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปเอาถังมาไป
มาครับพระสั่งมาเร็ว ไม่ต้องงอนหรอกนะ
เนี่ย
นี่มีบทเล่นแล้ว
กูไม่ได้งอนคือกูพูดหลักความเป็นจริงว่าเออมันสมควรที่จะแบ่งกันเล่น
ไม่พอใจก็
ก็แบ่งกันเล่นไงก็เนี่ยไงก็ได้แล้วเนี่ยไงก็มึงถาตามมึงแล้วเนี่ยตามมึงเล่นแล้วเนี่ย
พูด
ก็มึงเหนื่อยแล้วไงใช่ไหมล่ะ
ก็เหนื่อยแล้วไงก็เออเหนื่อยมึงก็มาแทนกูไง
ไม่เอา
ก็มาเล่นแทนไง
กูเหนื่อยกูนั่งเฉยๆ
อ๋อ ไปมึงจะไปไหม
ทำไมอ่ะ
จะไปไหมเนี่ย
แล้วทำไมอ่ะ
จะเอาไงกู
กูไม่เอากูเอาไงก็ได้กูอ่ะ
ไงก็ได้
เออ
ไป
มึงมัน
เอามาดิ
เฮ้ย
อารมณ์ร้อยเสา
ใจเย็นนี่
ใช้หน่อยไม่ได้ไง
ก็มึงก็ช้อนมึงเล่นได้มึงเล่นไปดิ
เดี๋ยวเข่าแม่งเลยก่อนเข่าคู่แม่ง
ขอคู่ไง
เขา คู่ยังไง
ตามมาไป
เฮ้ยบาสไปเอามาก็จบเรื่องเนี่ย
เคยโดนไหมเคยโดนไหม ไปเอามาสักทีไปจ้าจ้าแล้วเนี่ยจ้าแล้วเนี่ย
มึงมันใจร้อนติดพ่อ พ่อมึงแขนขาดเพราะอะไรอ่ะ
ไปไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตีกันอีกแล้ว
พระองค์ใจเย็นสิพระเจ้าค่ะ
ไปมาไปเร็วๆเข้า